กับ Yu-Gi-Oh! Rush Duel นะครับ เดี๋ยวพี่เข้มจะทำการไปค้นหานะนี่ในเมืองนี่ไงนี่ไง เราต้องไป Big Seven Arena โอ้โห ที่นี่ได้ข่าวว่ามีคอนเสิร์ตหลังเลิกเรียนก็ต้องไปดูคอนเสิร์ตนะ เราไม่รู้ว่าเรามาเรียนหรือมาอะไรเนี่ย คือตีการ์ดทั้งวัน ตอนเที่ยงไปหาข้าวกินก็ไปตีการ์ดกับเขาที่ร้านข้าว พอออกจากร้านข้าวเสร็จกลับมาที่โรงเรียน มาตีการ์ดกับประธานนักเรียน มาตีการ์ดกับประธานนักเรียนเสร็จปุ๊บ นี่เลย part นี้เลย มาดูคอนเสิร์ต ให้ทายว่าดูคอนเสิร์ตนี้ดูยังไง เฮ้ยทำไมมีเพื่อนเรามาอยู่ในป้ายคอนเสิร์ตล่ะ อย่าบอกนะว่าเพื่อนเราเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผู้คนก็กำลังมางึมมางำกันอยู่ นี่ไงยีหัวชมพูเนี่ยไปอยู่บนป้ายข้างบนนะเพื่อนๆเห็นไหม ว้าวที่นี่มันแพ็กเกจโอ้โหแบบมันเป็น special คอนเสิร์ตเรามาดูคอนเสิร์ตกันวันนี้ มันมีบอยแบนด์ ไปดูหน่อยไหมโรมิน นี่ โอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลย บางทีมันอาจจะเป็น new member นะ สมาชิกหน้าใหม่ หรือบางที ฉันอาจจะเป็น brand member ก็ได้นะ ลุกก็พูดนะลุกนี่ก็เป็นคนใช้การ์ดมังกร นั่นมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ทำไมอะโรนินทำไมเธอพูดอย่างนั้น นี่พวกเราต้องการ rename band นะโลอาโรมิน เนี่ยกลายเป็นลุกโลอาโรมินเลยดีไหม ใช้ชื่อฉันลงไปเนี่ย ฉันน่ะจะเป็นราชาแห่ง duel นะ King of Duel รู้จักไหม นะเล่นการ์ดเก่งก็ต้องแบบนี้ โอ้โห ไม่รักษามาดเลยคนนี้ ไปแล้วสองคนนี้ ใจเย็นๆ slow down นายเนี่ยต้องมา มีตั๋วพิเศษก่อนเนี่ยออเดอร์เนี่ย อะตั๋วงั้นเหรอ นี่ โดยการ duel กับแฟนๆเหล่านั้นนะ พวกนี้จะมีตั๋วโอ้ให้เราไป duel ใช่ไหม นี่ ฉันนั้นได้อยู่แล้ว เพราะฉันน่ะเป็น duelist number หนึ่ง number หนึ่งแห่ง โกฮะที่7โกฮะที่7นี่เป็นชื่อโรงเรียนที่มันอยู่นะ คือ Yu-Gi-Oh ภาคนี้เนี่ยพวกนี้เป็นเด็กประถม เราเล่นเป็นเด็กประถมกันนะ โชคดีนะทุกคนโอเค เราต้องไป duel เพื่อหาบัตรคอนเสิร์ตเพื่อนๆ <laughs> บัตรคอนเสิร์ตนี้ไม่ได้ซื้อ แต่ว่าไปตีการ์ดกับชาวบ้าน นี่ไงนี่ก็กำลังตีกันอยู่เห็นไหมเนี่ยเด็กเด็กคนนี้ก็ปรบมือ เอาเลยเอาเลยพี่ตีมันเลยค่ะนี่ หนูไม่ยอมแพ้หรอกนี่ปาการ์ดกับดักเห็นไหมนี่เอา duel กันใหญ่ ซื้อที่ไหนเนี่ยไอ้ แท่น duel เนี่ยเบอร์7ด้วยนะ ไปหาซื้อมาเล่นมั่ง อ่ะคนนี้แน่นอนเลยพี่เข้มจะไป duel นะ หวัดดีคุณจีจี้วิปปี้นะ GGWP จีบสาวได้ไหมครับนี่ไงจีบโดยการ duel นี่ไง เอาละพี่เข้มจะใช้ deck นี้ซึ่งเป็น deck ที่น่าจะถนัดที่สุดสำหรับพี่เข้มแล้ว attack ไม่ได้สูงแต่ว่า นะ attack ไม่ได้สูงแต่ว่า มันมีลูกเล่นเยอะ แต่ว่าต้องใช้ความคิดนิดนึงว่า deck ที่พี่เข้มเล่นเนี่ย คือชอบอะไรที่มันตีตีไปเลยอะไรอย่างงี้ได้ไหมไม่ได้ ต้องมีตุกติกต้องมีลูกเล่น เอาล่ะนะ เรามาดูกันว่าเราจะมีลูกเล่นอะไรบ้าง การ์ดใบแรกที่พี่เข้มจะวางลงไปเลยนี่การ์ดใบนี้ จะเป็นจอมเวทธาตุน้ำจอมเวทธาตุน้ำเนี่ยเราจะกดเอฟเฟกต์เพื่อให้มันจั่วการ์ด1ใบแต่ว่าข้อแม้คือต้องทิ้ง monster 1ใบนะ ทิ้งใบนี้ก็ได้พี่เข้มก็ทิ้งไปเลยใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก อ่ะ ได้การ์ดใบนี้มา โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเซตเอาไว้ อันนี้ก็เซตไว้นี่อ่ะเซตไป เอาคุณ GGWP บอกว่าอ่านการ์ตูนจนจบเล่นไม่เป็นสอนมั่งสิครับ นี่เลย ยูกิภาคนี้ไม่ต้องสอน เพราะยูกิภาคนี้มันเล่นง่าย วิธีเล่นก็คือเราจะอัญเชิญ monster กี่ตัวก็ได้ เพราะว่ายูกิภาคนี้มันเป็นระบบ Rush Duel อุ้ยมันเอา Ace Monster ออกมา อุ้ยอะไรอะ มันอุ้ยมันสังเวยใบเดียวเองเหรอ โอ้ยการ์ดตัวนี้เนี่ยมันโหดนี่นะ Summoned Skull มัน demon ไม่ใช่หรอ Attack 2,500 เลเวล 6 มันสังเวยแค่ใบเดียว คือยูกิภาคนี้มันจะจั่ว turn ละ5ใบหรือว่าถ้ามี5ใบในมือแล้วมันจะจั่ว turn ละใบนะเพื่อนๆนะ โอ้ยมันตี อ๋อมันตีอีกแล้ว โอ้ยตายแล้วอย่างนี้พี่เข้มจะชนะมันได้ไหมเนี่ยดูดิ attack มันสูงมากเกินไปแล้ว นี่ไงเห็นไหมมันจะจั่วทีละ5ใบแบบนี้ ได้พี่เข้มว่าได้เดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นพี่เข้มต้องอัญเชิญนักเวทลงสนามก่อน อย่างนี้ พี่เข้มว่าได้เรามี step แล้วก็การ์ดที่เราจะใช้เดี๋ยวพี่เข้มจะขอทำลายกับดักมันก่อนนะ ยังไม่ว่างอธิบายกฎ แต่ขอเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะ นี่เล่นให้ดูอย่างนี้เลยเดี๋ยวก็เล่นเป็นดูไปเถอะ นะอย่ามาอย่างนี้ เสร็จแล้วพี่เข้มก็จะวางการ์ดใบนี้ลงไป เสร็จแล้วพี่เข้มก็จะสังเวยการ์ดใบหนึ่งเพื่อที่จะ เอาใบนี้ลงสนามไป นะ เอาวางการ์ดกับดักไข่ระเบิดไปก่อน แอบแอบไว้อย่าให้มันรู้ จากนั้นพี่เข้มก็จะ activate skill นะของเยแม่มดสาวคนนี้ โดยการทิ้งการ์ด monster ในมือ1ใบ และมันก็จะสามารถคว่ำหน้าการ์ดของศัตรูได้ คือพลิก position ให้โจมตีเป็นตั้งรับ ตั้งรับเป็นโจมตีได้ เอาล่ะ เราก็จะพลิกแบบนี้ ทำให้ defense ของมันกลายเป็นตัวตั้งรับ defense ของมันมี 1,200 มันจะทำให้พี่เข้มโจมตีมันเข้าไปได้ นี่แบบนี้เลยนี่พี่เข้มจะตี ตีไปเลย 1,200 เนี่ยตีไป เราจัดการ Ace Monster มันไปแล้ว โอ้ยแต่ว่าตัวนี้มัน Attack 1,500 เราตีมันไม่ได้นี่นา พี่เข้มตั้ง Attack Position ไว้ทำไมเนี่ย นะกฎก็คือเวลาจั่วจะจั่วให้เต็ม 5 ใบ แต่ถ้ามี 5 ใบต้องจั่ว turn ละ 1 ใบ monster ระดับ 1-4 ดาวสามารถลงได้เลย ลงได้กี่ใบก็ได้ใน turn หนึ่ง เพราะมันไม่ใช่กฎยูกิธรรมดา เพราะมันคือกฎของยูกิ Rush Duel มันเป็นการ์ดคนละแบบกัน อุ้ยมันทำลายการ์ดเรา แล้วมาให้เราจั่วออกมา1ใบ ทำไมมันทำแบบนี้ อุ้ยมันแรงอ่ะ อุ้ยมันตีแบบ 1,600 โอ้ยพี่เข้มมีการ์ดที่สามารถ activate ได้ นี่ไง กับดักที่เราวางเอาไว้ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีนักเวทเกิน 4 ใบ เราจะทำการชุบนักเวท 4 ใบ 1 2 3 4 เอา 4 ใบนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำลายศัตรูที่หงายหน้าทั้งหมด นี่ไงเรามีเวทกับดัก เห็นไหม เอาล่ะ คราวนี้เราจะต้องลงการ์ดอะไรบางอย่างไป แต่ตอนนี้ตัวนั้นมันหงายหน้าอยู่ เดี๋ยวพี่เข้มลงการ์ดอันนี้ก่อน เอาล่ะ แล้วก็ลงการ์ดอันนี้ เนี่ย การ์ดเลเวล 5 กับเลเวล 6 ต้องสังเวย 1 ใบแบบนี้เท่านั้น ถ้าไม่งั้นจะลงไม่ได้นะ แต่พี่เข้มไม่กลัวเรื่องการสังเวยหรอก เพราะว่า deck นี้เนี่ย การ์ดกับดักเวลาใช้อะเขาจะขึ้นมือ เอ้ย เขาจะกลับเข้ากองกันอย่างเงี้ย จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ย เราบวก Attack ให้ตัวเราไปเลยดีกว่าพี่เข้มว่า ได้ อุ๊ยไม่ได้ พี่เข้มไม่อยากทิ้งการ์ดอะไรอ่ะ การ์ด2อันนี้มันดีอ่ะ นะเพราะงั้นพี่เข้ม เซตไว้ตรงนี้แล้วกัน สวัสดีคุณโดมคุณโดมบอกน่าเล่นเกมนี้พี่เข้มก็ว่าน่าเล่น เร็วตี life point มันเลย แบบนี้ โอ้ยมันอัญเชิญอะไรขึ้นมา Defense 2,000 เหรอเนี่ย เหมือนการ์ดหนอนเน่าจะมีคุณสมบัติ เอาตัวในสุสานขึ้นมาหรือเปล่า นะพี่เข้มไม่แน่ใจแต่มันเป็น monster ที่มีเอฟเฟกต์อะ แต่ว่า Attack กับ Defense มัน0นะ แล้วมันตั้งอะไรแมปอะไรเต็มเลยเนี่ย ตัวโหดๆมาแล้วนี่ไง แบบนี้ต้องลงตัวโหดๆนะอย่างนี้ เอาล่ะเดี๋ยวพี่เข้มจะลงตัวโหดๆก่อนอื่นเลยพี่เข้มจะขอเอาตัวนี้ไปลองจวดเล่นดูนะ พี่เข้มจะใช้เอฟเฟกต์ โดยการทิ้งการ์ด1ใบบนมือนะ มีการ์ดเราต้องทิ้งแล้วมันจะให้จั่ว1ใบ จั่วได้แมวตัวเดิม <laughs> จะทิ้งทำไมเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ เพราะว่า deck เนี้ยไม่เป็นไร นี่ตัวนี้พลังโจมตี 2,000 เห็นไหม พี่เข้มใช้เอฟเฟกต์ หงายหน้าการ์ดดีกว่าเพราะว่าตัวนั้นอะ defense มัน 2,000 เราตีมันไม่เข้า โดยการทิ้งการ์ด1ใบในมือ นี่ทิ้งอย่างนี้เลยเห็นไหม แล้วก็สับ position ของศัตรู นะ จากนั้นตัวพี่เข้ม คิดว่าพี่เข้มจะใช้การ์ดใบนี้ นะทิ้งการ์ด1ใบในมือ พี่เข้มขอทิ้ง monster ตัวนี้ แล้วก็จะบวก Attack ให้ 1,000 ตลอด turn นี้ ยูกิในภาคนี้พี่เข้มอยากจะบอกว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะแบบเอ้ยเดี๋ยวทำลายกับดักก่อน เดี๋ยวแบบมีประเด็น ยูกิในภาคนี้มันจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายๆ ดังนั้นกฎของมันค่อนข้างจะ simple simple ถ้าเขาไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าระยะเวลาที่ใช้ skill อยู่กี่ turn มันจะอยู่ได้แค่ turn เดียว ก็คือใน turn ของเรานั่นเองนะ มันจะไม่มีแบบอยู่ค้าง turn อยู่ได้2 turn 3 turn อะไรเงี้ยไม่มี มันจะอยู่ได้แค่ turn เดียว คือแบบมันเน้นแบบเกมง่ายอ่ะ เราไม่ต้องจำอะไรกับมันเยอะ มันจึงเป็นยูกิที่ไม่ค่อยซับซ้อนมากเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ซับซ้อนมันเล่นง่าย แต่ว่ามันก็ต้องใช้หัวคิดเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้เงื่อนไขการใช้การ์ดแต่ละ deck เนี่ย มันจะเหมือน เขาเรียกว่าอะไร <laughs> มันเหมือนจะแบบต้องใช้หัวนิดนึงอ่ะ ในการเล่นอ่ะ ต้องใช้หัวหน่อยๆอ่ะ แต่มันจะไม่หนักเท่ายูกิภาคหลัก อุ้ยนี่ไงมันดึงการ์ด มันดึงการ์ดขึ้นมือ แล้วมันโชว์ให้เราดู มันเอา demon ลง เดี๋ยวมันจะสังเวยมันลงมาแล้วเห็นไหม เดี๋ยวมันตีตัว 2,000 พี่เข้มแน่เลยอ่ะ แต่ demon นี่ โอ้ยนี่ เรามีกับดัก เรามีกับดัก ไม่เป็นไรตีเข้ามา ถ้ามันไม่เล่นอะไรตุกติก เห็นไหม เห็นกับดักพี่เข้มไหม นี่ activate ไปเลย ใบนี้ เมื่อนักเวทของเราโจมตีจะลดพลัง attack ศัตรู 500 ตายคู่ สรุปตายคู่นะ เอาล่ะ คราวนี้ก็ได้การ์ดอะไรที่ไม่เป็นที่น่าพอใจอีกแล้วนะ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวพี่เข้มจะลงนักเวทตัวนี้นะ นักเวทน้ำใบนี้เนี่ยนะ Mystic Dealer เนี่ย เราจะดีลการ์ดใบหนึ่งนะ ก็จะทิ้งการ์ดลงไปใบหนึ่ง เพื่อจั่วใบหนึ่งนะ นี่คือการดีล โอเค ดีลเสร็จแล้ว ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิม เอาละเราก็จะลงการ์ดใบนี้ สังเวยตั้ง1ใบ attack แค่ 1,700 เองจะบ้าตาย แต่ดูเหมือนว่าการ์ดของเรามันค่อนข้างจะดีๆแล้วล่ะนะ อันนี้พี่เข้มก็เซตไว้ก่อนละกันเนาะ โอเค ตอนนี้การ์ดกำลังแบบเต็มมือ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอเคไป Battle Phase ไป พ่วงเขาให้นี่ เฮ้ยมันมีหมอบการ์ดไว้ว่ามันคงไม่มีลูกเล่นอะไรแปลกๆใช่ไหม มันมีกับดักอะเพื่อนๆเห็นไหม ที่เรารู้คือมาเอาตัว 2,000 พี่เข้ม จม กองสุสานไปแล้ว เนี่ยเห็นไหม deck ของเราอ่ะมีตัวที่ Attack ต่ำ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องจัดการกับตัวที่ Attack สูงกว่าเราแบบ demon ตัวเมื่อกี้เนี่ย ซึ่งโอเคเราสามารถทำได้นะ แต่เพียงแต่ว่า Attack เรามีจำกัด สำหรับ deck ที่พี่เข้มเล่นเนี่ยเป็น deck จอมเวทนะ มันมี deck จอมเวท deck มังกรอ่ะที่พี่เข้มมีแต่ตอนนี้พี่เข้ม ว่าพี่เข้มถนัด deck จอมเวทมากกว่า deck มังกรว่ะ เคยเล่น deck มังกรแล้วมันเลอะเทอะเละเทะมากเพื่อนๆเอ้ย เอาละตอนนี้ มัน การ์ดมันเต็มมือพี่เข้มแต่ว่าตัวที่ต้องการไม่มีแล้วก็ ฝ่ายศัตรูนี่เหมือนอะไรไม่รู้เต็มสนามเลยนะ ต้องสังเวย1ใบเพื่อที่จะลงใบนี้มันได้นะพี่เข้มก็สังเวยไป โอ้ยการ์ดกับดักอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะมันพังกระดานเรา When you opponent normal or some normal summon monster เมื่อศัตรูของคุณ อัญเชิญ monster แบบปกติ Send two field type monster from your hand อ๋อ Fence type ก็คือประเภทมาร จากมือ2ใบลงสุสาน ทำลายการ์ดที่หงายหน้าทั้งหมด เลเวล8หรือต่ำกว่าเนี่ย นะบน field ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยของเราหมดเลย หมดของมันด้วย ทีนี้ตัวของเรามันหงายหน้าอยู่3ใบ เฮ้ยมันตุกติกอ่ะ มันทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ Mythic Dealer เนี่ยทิ้งการ์ด1ใบเพื่อจั่ว1ใบ ดูซิได้นักเวทน้ำนี่อีกแล้วเหรอ Hydro Magician อีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันร้ายว่ะ อีการ์ดใบนี้ ฝ่ายศัตรูมันเล่น deck จอมมาร มันเป็นตัวมาร ชีวิตนี้ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เอาล่ะเราต้อง สังเวยการ์ด1ใบเอาใบนี้แล้วกันนะนักเวทน้ำไปก่อน เอาล่ะได้เวลา Battle Phase โจมตี คือเกมยูกิเนี่ยมันจะแบ่งเป็น phase phase ไปนะ phase โจมตีเนี่ยเราจะวางการ์ด วางอะไรไม่ได้แล้วนะ ต้องตีอย่างเดียว แล้วก็จบ turn มันแบ่งเป็น phase phase ไปว่ะ มันไม่ได้แบบ จำได้ว่ามียูกิบางภาคนี่มันเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวตีไปใช้เอฟเฟกต์ไปก็ได้นะ เออจริงๆนะ เออเดี๋ยวตีไปเดี๋ยวลงการ์ดเวทตีไปแล้วก็เดี๋ยววางกับดักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยได้ด้วยนะ เฮ้ยมันใช้ สนาม สนามที่ทำให้ demon โจมตีแรงขึ้น โอ้ยแย่แล้วแบบนี้ มันจะทำร้ายเรา ดูดิมันสังเวยตัวโหดมาเต็มเลยอ่ะ โอ้ยดูดิมันทำอะไรอ่ะ โอ้ยมันเอาการ์ด demon ขึ้นมืออีกแล้ว โอ้ยการ์ด demon ของมันสังเวย1ใบ แล้วมันลงกับดักมาแล้วทำยังไงดี เฮ้ยมันโจมตีเข้ามาแล้ว เดี๋ยวพี่เข้มใช้การ์ดกับดักดีกว่าเราน่าจะมีอยู่ใบหนึ่งนี่ไง นี่เมื่อเรามีนักเวทในสุสานมากกว่า4ใบนะ spellcaster เนี่ย ให้เราเอา spellcaster พวกนี้กลับเข้ากอง4ใบ เอาใบไหนบ้างเนี่ยเอาใบโหดๆมีไหม เนี่ย1เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอา keep ไปด้วยเอาตัวแบบเอาตัว keep เอาตัวเด็กๆไปด้วยถ้าไม่งั้น เราไม่มีอะไรรับมือกับมัน ตัวไหนดีวะเพื่อนๆตัวไหนดี เราตัว 2,000 มาตัวหนึ่งแต่ว่าเราต้องเอาตัวเด็กๆมาด้วยไม่งั้นมันไม่มีสังเวย เดี๋ยวเอาตัวธาตุน้ำไปดีกว่ามันจั่วได้1 2ใช่ไหมกี่ใบแล้วเนี่ย โอเคครบแล้วใช่ไหมไป แล้วก็ทำลายการ์ดทุกใบที่หงายหน้าของศัตรู โอเคนี่ไงเราได้ที่เราชุบชีวิต กลับขึ้นเด็กมาเมื่อกี้เนี่ยนี่ไง ได้มา2ใบเลยเห็นไหม เอาล่ะมันเหลือ life point อีก 3,200 เราจะลองเสี่ยงโจมตีมันดูดีไหมอ่ะก่อนอื่นเลยพี่เข้มว่าพี่เข้ม ทำลายการ์ด กับดักน่ะ เอามันก่อนเลย เอาใบนี้ จริงๆใบนี้ก็น่ากลัวแต่ว่า ตอนนี้ มันเปิดโล่งแล้วไง ก็ได้เวลาที่เราจะนะสังเวย2ใบนี้ เพื่อเอาตัว Attack 2,000 เนี่ยลง นะแต่ Attack ของเราลดไปนิดหน่อยเพราะว่า ฟิลสนามมันทำร้าย เอาล่ะ 1,000 2,000 เนี่ย ก็น่าจะได้ Attack ประมาณ 3,000 ทีนี้ศัตรูอ่ะไม่มี เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีตัวในสนามแล้วก็ไม่มีแท็บแล้ว เพราะงั้นพี่เข้มว่า เราเผด็จศึกมันได้นะ นี่เราทิ้ง1ใบเพื่อจั่ว1ใบดูซิได้อะไรดีๆไหมอ้าวได้นักเวทตัวเดิมมาทำไม มาทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรนักเวทตัวเดิมมาก็ดีแล้ว เดี๋ยวพี่เข้มจะใช้ การ์ดเวทมนต์ทิ้งการ์ด1ใบในมือและบวก Attack 1,000 ใน turn นี้ เอาล่ะตัวนี้ก็จะได้เป็น Attack 2,700 เราน่าจะตีเข้า life point เขาแล้วนะ อีกนิดเดียว
This duel helped me improve my game. I attack you directly!
โอเคเพื่อนๆเรียบร้อย คือ น่ากลัวมาก
That's horrible.
เรื่องนี้น่ากลัวมาก มันบอกว่าฉันจะชนะในตาต่อไป อะไรเนี่ยมันไม่ให้บัตรให้ตั๋วเข้าคอนเสิร์ตเหรอ เดี๋ยวมาเก็บอะไรก่อนตรงนี้มันมีอะไรด้วยเห็นไหม ข้างหลังนะข้างหลังมีอะไรไหมอ๋อไม่มีมันตันแค่นี้ มันไม่ให้เข้าไปนะมันให้มาแค่นี้ อุ้ยต่อไปมีเด็กกับผู้หญิง นี่ <laughs> เราจะตบเด็กตบผู้หญิงจริงๆใช่ไหมนะ ว่ามัน duel กันเต็มไปหมดเลยอ่ะสรุปแล้วคือมันไม่ได้มาดูคอนเสิร์ตอ่ะมันมา duel กันอ่ะ สรุปเราจะได้ดูคอนเสิร์ตไหมวันนี้ โอเคเดี๋ยว part นี้พี่เข้มตัดไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะอุ้ยนี่ เดี๋ยวก่อนจะตัด เก็บของก่อน นี่ regular ticket เห็นไหมได้ ticket มาด้วย นะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น deck เนี้ยไม่รู้ว่าจะเล่น deck เนี้ยจนจบเกมหรือเปล่าอาจจะมีการเปลี่ยน deck แต่คิดว่า จะเป็น deck เดิมนี่แหละ เพราะว่ามันเป็น deck จอมเวทก็เป็น deck ที่พี่เข้มถนัดที่สุดสำหรับภาคนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อ part หน้านะว่าจอมเวทของเราจะไปถึงไหนนะแต่ตอนนี้พักก่อนนะสวัสดีด้วยเพื่อนๆอย่าลืมติดตาม Subscribe ไลค์แชร์นะ